มาเด้อจ้าเพื่อนเพื่อนวันนี้อีส้มก็เลิกโรงเรียนแล้วก็สิกลับบ้าน เห็นบุญยุหันมีฮอตอีหยังนั่นวาดบ่อุ้ยพุ่นน่ะงามงามเด้อพี่น้องว่างๆก็มาเที่ยวมาเล่นมาชมได้เด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
อีส้ม เป็นคนมักสีส้ม อีดาวติ๊กต็อกบ้านนอก
ซ้อมๆไว้เนาะเพื่อได้โทรศัพท์ใหม่ที่ถ่ายวิดีโอได้ <laughs> อย่าว่ากันเนาะโอเคเนาะ ตอนนี้อีส้มกับกำลังสีฮอดเฮือนเลยเด้อพี่น้องเด้อเมืองมีฮอดเรืออีกลำหนึ่งพูนเขาอยู่นี่มีเรือหลายลำพาเที่ยวมานั่งเรือเล่นก็ได้ อย่าไป
โอ้ย ตกใจเบิด ใส่เสื้อสีส้มเฮ็ดอองตองอยู่กูว่าแม่นพระ
เข้าในบ้านกันเด้อ
นั่ง ซี่แล้วเลิกโรงเรียนละมันก็บ่ได้เวียกได้งานบ่ซอยแม่ซอยหยังเข้าตั้งแต่ในบ้านไปหาเลาะเล่นอย่างเดียว
ยายป่า แม่ของอีส้ม มือหนึ่งแห่งการเฮ็ดปลาส้ม
งานการก็บ่เฮ็ดซอย โอ้ยเนาะคำมาแรงมาแทนที่สิได้เวียกได้งานให้พ่อให้แม่ได้ใช้
เยสูกูเลิกโรงเรียนมาแล้วกูก็ไปซื้อไอติมพี่ไอติมของกูแซ่บแซ่บเด้
อีส้ม คนมักกินไอติมรสส้ม นาฬิกาก็ยังใส่สีส้ม เบิ่งเกิบมันดูก็ยังสีส้ม
ไปกูสิพาไปเที่ยวเบิ่งบ้านคำค่าบ้านกูงามงามเด้มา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  มาเด้อมื้อนี้สิพาไปกินตำบักหุ่งร้านไอออนร้านนี้นี่แซ่บแซ่บ ไอออดเอ้ยเอาตั้งสมให้อีส้มแน่เอาสมสมเลยเด้อ
โอ้จะแม่นมึงมักแต่แนวส้มๆเนาะอีส้มมาฮอดมึงก็สั่งตำบักส้มโลดอีดาวติ๊กตอก โทรศัพท์มึงน่ะก็เป็นรุ่นเก่าๆมึงเป็นหยังคือบ่ซื้อรุ่นใหม่ที่มันถ่ายวิดีโอได้อีหลีเอาจั่งซี้เด้อเอื้อยสิบอกให้มึงไปอ้อนยายป๋าให้ไปซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่มันถ่ายวิดีโอลง TikTok ได้อีหลีซะตั่ว
เดี๋ยวไปกันเด้อเอ้ย
เอ้ามันสั่งตำบักส้มไว้มันคือบ่เอา อีส้ม
อีแม่ ส้มอยากได้โทรศัพท์ใหม่แหม ซื้อให้ส้มแหน่เด้อ
เอ้า อันอยู่ในมือก็มีอยู่ในลูกของเก่า ของใหม่มันแพงแท้เด้สิเอาไปเฮ็ดหยังแม่บ่มีเงินซื้อให้เด้ สิเอาไปหยังอันเก่ามันก็ใช้ได้อยู่
ส้มก็อยากได้อันที่มันถ่ายคลิปได้แหม ส้มสิไปเป็น TikToker หาเงินช่วยอีแม่เด้อโดโดโดอีแม่โด
แม่ว่าคันอยากได้เงินอยากมีเงิน ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ต้องเฮ็ดงานซอยแม่เด้สิไปเฮ็ดบ่แม่สิให้ไปยามมื้อเช้ามาตื่นขึ้นให้ไปซื้อปลามาคั่ว คั่วแล้วแม่สิคั้นส้มให้ลูกน่ะเอาไปขายมันจั่งสิได้เงินมาซื้อโทรศัพท์ใหม่คันอยากได้น่ะมันต้องเฮ็ดซอยกันเด้ลูก
โอเคจ้า
เออแม่จังมันคันเป็นคนหูจั่งซี้มันก็สิได้เด้ล่ะลูก
ป๊าดมาสมคักสมแน่แท้ มาสมแท้เนาะ
อีส้มมาเอาปลาส้มไปส่งอย่ามัวกินแต่ส้มอยู่หัน
จ้า ขอบคุณนะอีแม่
เออ รู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้แหมมันจั่งสิได้โทรศัพท์ใหม่
จ้า ลาไปส่งกันเด้อ
เออ
อีส้มมาแล้วจ้า มาส่งปลาส้มแล้วค่ะ อีส้มมาส่งปลาส้มแล้วจ้า มาส่งถึงหน้าบ้านเลยเด้อ อีส้มมาแล้วจ้า มีผู้ใดอยู่บ้านบ่เนาะเอาปลาส้มมาส่งจ้า ขอให้มีความสุขกับการกินปลาส้มแซ่บๆเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อีสมสิพามาเที่ยวสถานที่ที่ Amazing ที่สุดในบ้านคำค่า นั่นก็คือวัดโบสถ์กลางน้ำเด้อค่ะ นี่ค่ะหมองนี้จะเป็นศาลากลางน้ำเป็นโบสถ์กลางน้ำเด้อค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังมาซ่อมแซมมาพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งามที่สุดเลยค่ะป้าอีสมสิพาเขาไปเบิ่งค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ตอนนี้กลับมาฮอดกันแล้ว เดี๋ยวอีสมสิพาย่างเบิ่งรอบๆเด้อป้าค่ะ แต่บ่รู้ว่าตั้งแต่ไหนตั้งแต่อีสมบ่ทันได้เกิดพุ่นละเบิ่งนี่ นี่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังมาซ่อมแซมมาพัฒนา จริงๆ อีสมก็อยากลงไปเที่ยวเบิ่งข้างหลังอยู่เด้ข้างในอ่ะ เดี๋ยวอีสมลงไปกันเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาได้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้อีสมกับสิพามาเที่ยวอีกหม่องหนึ่งของบ้านคำค่าเป็นจุดเช็คอินฮักนะแอดบ้านคำคาค่ะ ส่วนผู้ก็เป็นผู้กุ้มเข่าเด้อค่ะ พี่น้องก็อย่าลืมแวะมาเล่นมายามกันได้เด้อบ้านคำคายินดีต้อนรับค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้อีสมสิมารีวิวกินปลาสดของยายป่า มีทั้งแบบดิบๆกินยังแล้วกับแบบสุกแบบทอดแบบนี้ก็แซ่บคือกันเด้อเบิ่งเดี๋ยวอีสมสิกินให้เบิ่ง พี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง ปลาส้มอีหยังคือเข้มแท้บ่แม่นปลาส้มเหลือแนวนี้เฮ้ย
อีห่านี่แหม่มึงสิมาว่าปลาส้มกูเค็มจังไดย้อนปลาส้มนี่ต้มมึงจังได้โทรศัพท์
อีสมมาแล้วจ้า มาส่งความสุขให้พี่น้องถึงหน้าบ้านเลยเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินปลาส้มแซ่บๆ ส่วนพี่น้องทางใดที่สั่งของผ่านออนไลน์ อีสมกำลังแพ็คของให้ รับรองว่าไปส่งถึงหน้าบ้านพี่น้องเลยเด้อจ้า อีหยังก่อนนะ โอ้ ผู้ใดที่สั่งของหลาย อีส้มสิมีส่วนลดให้ 100%จ้าแถมของอ่ะการันตีความสะอาด ปลอดภัย และก็รสชาตินี่แซ่บรับประกันเลยเด้อจ้า โอเคนะคะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้อีส้มมาเฮ็ดตามสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดปลาส้มของยายป่ากันจ้า มามามา มาเนาะ นี่เด้อค่ะ นี่วิธีเพิ่นห่อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาจาก
ขอนางเลยนะจ้า พอดีทางทีมงานเห็นน้องส้มไลฟ์สดแม่จ้าก็เลยสิเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสะอาดสุขอนามัยในการเฮ็ดปลาส้มจ้า
อันได้เนื้อปลามาทางใดน้อจ้านี่มาเฮ็ดดิ
มาจากน้ำเขื่อนเฮานี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ช่องทางการสั่งบ่ค่ะ สั่งได้ทั้ง Facebook TikTok และก็ IG เด้อจ้า สั่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีส้มนี่จัดส่งไปให้ฮอดถึงบ้านพี่น้องถึงหน้าบ้านเลย อย่าลืมนะคะ อีส้มผู้นี้มาแล้วจ้า มาส่งความสุขให้ถึงพี่น้องถึงหน้าบ้านเลยเด้อ ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการกินปลาส้มแซ่บๆของยายป่าเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ